รองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลได้ออกมาระบุถึงการควบคุมตัวอดีตแกนนำกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติคุณวีระสมความคิดกับพวกรวม 8 คนที่ถูกจับเมื่อวานนี้นะคะขณะที่ร่วมเดินประชาสัมพันธ์กับกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยพันตำรวจเอกประสบโชคก็บอกว่าระหว่างนี้นายทหารพระธรรมนูญกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาคุณวีระและพวกในความผิดฐานฝ่าฝืนกฎอัยการศึกและขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติชุมนุมเกิน 5 คนขึ้นไปซึ่งหากครบกำหนดการควบคุมตัว 7 วันนะคะและทหารก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมทางตำรวจก็พร้อมจะปล่อยตัวค่ะแต่ว่าหากมีพยานหลักฐานในความผิดทางอาญาอื่นและทางทหารอาจจะแจ้งความดำเนินคดีพนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็จะรวบรวมพยานหลักฐานก่อนแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อส่งตัวคุณวีระและพรรคพวกให้ศาลทหารต่อไป ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าในช่วงบ่ายวันนี้อดีตแกนนำกลุ่มคปต.คุณนิติธรล้ำเหลือในฐานะทนายความของคุณวีระจะเดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อดูแนวทางการช่วยผู้ถูกควบคุมตัวทั้งหมดค่ะ